สิ่งที่คุณเจอ ชาววอกเงิน งาน รัก จุดดีจุดด้อยเป็นอย่างไร หลัง ตรุษจีน หกเก้า รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ Horajarn Channel มหาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน ในมุมแรกนะครับที่จะมาพูดถึงสำหรับชาววอกก็คือ วาสนาตัวตนของคุณ คุณมักจะเป็นพวกที่มีความรับผิดชอบสูง จริงจังจริงใจกับชีวิตของคุณ ภายนอกอาจจะดูนิ่งเฉย แต่ภายในมักจะ มีความอ่อนไหวสูงได้ง่ายนะครับ คิดถึงผลประโยชน์ต่างๆ หรือความมั่นคง เป็นจุดสำคัญนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าบางครั้งคุณเจอปัญหาอะไรแล้วแต่เนี่ยคุณมักจะใช้ การแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ย ด้วยเหตุผลมากกว่าทางอารมณ์เป็นสำคัญ และไม่ค่อยจะแสดงความรู้สึก หรือว่าความอ่อนแอมาให้คนรอบข้างได้เห็นโดยง่ายนั่นเอง อีกทั้งช่วงนี้คุณมักจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นสำคัญ จะต้องใช้ความอดทนที่ดีบวกกับความมีระเบียบวินัยอย่างยิ่งเพื่อให้บรรลุความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการนั้นนะครับ อาจจะมีผลดีในแง่ที่ว่าจะสามารถที่จะสร้างฐานะให้มั่นคงมั่นคงได้ในระยะยาวนั่นเอง สิ่งที่ต้องพึงระวังไว้อย่างยิ่งก็คือบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะมีความเครียดหรือความวิตกกังวลอะไรต่างๆเนี่ยมาสูงเกินไปนะครับ และคำพูดคำจาเนี่ยเวลาที่คุณพูดออกไปเนี่ย อาจจะ ขาดเสน่ห์หรือดูห่างเหินจนเกินไปอีกด้วยระวังตัวจุดนี้ไว้ด้วย ในแง่มุมถัดไปในเรื่องของอารมณ์จิตใจของคุณ สิ่งที่ชาววอก นะครับ จะต้องเจอก็คือบางครั้งเนี่ยคุณพยายามที่จะสร้างขอบเขตทางอารมณ์ของคุณเนี่ย หรือพยายามที่จะตั้งเป้าหมายของคุณเนี่ย ให้ดีมากกว่านี้ เพื่อไม่ให้เกิดความใจดีหรือความอ่อนไหว หรือทำให้คุณถูกเอารัดเอาเปรียบมากจนเกินไปนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณจะต้องเจอภาวะเรียกว่า เปลี่ยนจินตนาการต่างๆเนี่ยที่มันล่องลอยอยู่ในอากาศเวิ้งว้างดูว่างเปล่าเนี่ยให้กลายเป็นโครงสร้างที่มันจับต้องได้ดีมากยิ่งขึ้น และต้องอาศัยความอดทนและความพยายามอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนั่นเอง ปัญหาคือคุณทำได้ดีขนาดไหนนั่นเองนะครับ และคุณมักจะเจอบททดสอบอะไรบางอย่าง เกี่ยวเรื่องของจิตวิญญาณของคุณ คุณจะต้องเจอกับความกลัวที่มันซ่อนเก็บตัวเงียบๆในจิตของคุณ ในส่วนลึกของคุณ และคุณอาจจะต้องจัดการกับกรรมเก่าของคุณให้จงได้เพื่ออะไร หากคุณทำได้เนี่ยคุณจะสามารถที่จะปลดล็อก เพื่อให้เกิดความเติบโตที่ยั่งยืนกับจิตวิญญาณของคุณนั่นเอง สิ่งที่มันเป็นความท้าทายของคุณอย่างยิ่งยวดก็คือคุณอาจจะรู้สึกเผชิญกับ ความโดดเดี่ยวหรือความวิตกกังวลได้โดยง่ายหากไม่สามารถที่จะสร้าง balance หรือความสมดุลที่มันลงตัวระหว่างจินตนาการที่ต้องการกับความจริง ที่มันเป็นได้นั่นเอง
ในมุมถัดไปมาเรื่องของการเงินกันบ้าง สิ่งที่เป็นสไตล์ในการหาเงินของชาววอกก็คือรวดเร็วดังสายลมทำอะไรแล้วแต่เนี่ยใช้ความสามารถรอบตัว บวกกับกิจกรรมเจ๋งๆเนี่ยใช้ความคิดความอ่านในการลงมือทำสิ่งต่างๆเนี่ยอย่างมีอิสระเรียกได้ว่าคุณสามารถที่จะหาเงินแบบเคลื่อนที่ไปได้ได้ทุกทิศทุกทางนะครับด้วยความเชื่อมั่นตัวเองสูงเนี่ยบวกกับความคิดที่มันค่อนข้างที่จะล้ำสมัยอยู่ในยุคจรวดเนี่ยเรียกได้ว่าเข้าใจปัญหาต่างๆ ใช้เทคโนโลยีได้คล่องแคล่วหรือไม่ก็สื่อสารสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยนั่นเองนะครับไม่ว่าคุณตัดสินใจอะไรแล้วแต่เนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยคุณจะทำอย่างรวดเร็วทันใจไม่ชักช้ารีรอแต่อย่างใด สิ่งที่มักจะเกิดกับคุณในช่วงนี้อย่างชัดเจนก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนแปลงเรื่องของโชคลาภหรือตำแหน่งงานหรือผลประโยชน์ใหม่ๆนะครับคุณอาจจะได้รับการเสนอตำแหน่งใหม่ๆหรือได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโตแบบไม่คาดฝันอีกด้วยนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรคำตอบก็คือคุณอย่าให้การเงินเนี่ยที่คุณทำด้วยความทะเยอทะยานเนี่ยใช้ energy ที่เยอะเนี่ยและมีความตื่นร้นสูงๆเนี่ย หรือทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ยหรือคุณกล้าเสี่ยงไปเนี่ย ให้มันสำเร็จไปอย่างที่คุณต้องการเพื่อไม่ให้คุณเกิดความท้อแท้แต่อย่างไรนั่นเองในมุมการงาน ชาวลิงนั้นมักจะมีสไตล์ในการทำงานแบบว่าเก่งเจรจาดึงดูดผู้คนรอบข้างได้ดีเรียกได้ว่าคุณเนี่ยใช้เสน่ห์ใช้การปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดีนะครับบวกกับการใช้ความคิดเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีเรียกได้ว่าคุณมีความสามารถเฉพาะตัวในการโน้มน้าวและใช้เสน่ห์ในการประสานงานได้ดีอีกด้วยนั่นเอง ซึ่งงานที่ชาววอกมักจะทำได้ดีในช่วงเวลานี้ก็คืองานแนวแบบว่าออกแบบสถาปนิกโมเดลลิ่งดนตรี เกี่ยวเรื่องของความสวยความงามแฟชั่นต่างๆเนี่ยหรือเครื่องประดับสปาต่างๆเนี่ยหรืองานแนวกับพวกวิเคราะห์แบงก์กองทุนการค้าปลีกต่างๆเนี่ยสินค้าบริการอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับหรือไม่ก็พวกงานพวกอินฟลูเอนเซอร์ก็ทำได้ดีนะครับงานพิธีกรงานประชาสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยอะไรแล้วแต่ที่ใช้เรื่องของการเป็นต่อประสานงานเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียว และการงานในความปรารถนาของคุณคืออะไรคำตอบก็คือ คุณอยากให้งานที่คุณทำอย่างนั้น ได้ผลตอบแทนเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ถูกหลอกลวงแต่อย่างใดหรือหากงานมีปัญหาหรือต้องแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยก็ขอให้แก้ไขปัญหาได้อย่างราบรื่นและสำเร็จในท้ายสุดนั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณมักจะมีสไตล์ในการแสดงออกความรักแบบว่า มุ่งมั่นจริงจังจริงใจ เน้นต้องการความรักที่ดูมั่นคงในระยะยาวนะครับเรียกได้ว่าเน้นมั่นคงไว้ก่อนไม่เน้นหวานแหววหรือโรแมนติกแต่อย่างไรนะครับและคุณมักจะแสดงออกถึงความรัก ต่ออีกฝ่ายหนึ่งโดยผ่านการกระทำนะครับและต้องการแบบว่าเป็นเพื่อนคู่คิดพึ่งพาการดูแล take care กันแบบคู่ชีวิตมากกว่านั่นเองนะครับไม่ชอบที่จะแสดงออกอารมณ์แบบว่าชัดเจนแต่อย่างไรนะครับแสดงออกแบบคลุมเครือซะหน่อยแต่ว่าก็อาจจะมีความจงรักภักดีและซื่อสัตย์ต่อความรักที่ดีทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วนะครับความรักของชาวลิงนั้นเป็นความรักที่ต้องใช้เวลาและคบค้าสมาคมอย่างมีเหตุมีผล และต้องใช้สติ มากกว่าอารมณ์ในการตัดสินใจ ในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับเรียกว่าความรักของผู้คุณนั้น ไม่ชอบอะไรที่มันมีเรื่องดราม่าบ่อยๆหรือมีความวุ่นวายในชีวิตครอบครัวแบบนี้พวกคุณไม่ต้องการเรียกว่าพวกคุณต้องการความรักที่มันเน้นนัมเบอร์วันก็คือเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักต้องมีการวางแผนอนาคตร่วมกันและให้ คุณค่ากับความรับผิดชอบที่ทุกคนอีกฝ่ายหนึ่งต้องรู้หน้าที่ตัวเองคุณก็มีหน้าที่ของตัวเองเช่นกันนั่นเองนะครับ และสิ่งที่ต้องพึงระวังไว้อย่างยิ่งสำหรับชาววอกก็คือ บางครั้งเนี่ยความเย็นชาหรือชาเย็นจนเกินไปเนี่ยทำให้เกิดการเขาเรียกว่ารักษาระยะห่างทางอารมณ์เนี่ยอาจจะทำให้ความรักของพวกคุณเนี่ยดูห่างเหินหรือเข้าไม่ถึงจิตใจของอีกฝ่ายก็เป็นได้ และบางกรณีนั้น เจอภาวะนางอิจฉาหรือนายอิจฉาเนี่ยมายุแยงแต่แข็งรั่วเห็นความรักของพวกคุณดีหน่อยไม่ได้เนี่ยก็มาใส่ร้ายหรือมาทำให้ความรักของพวกคุณเนี่ย เหนื่อยและเจอปัญหาได้โดยง่ายอีกด้วยนั่นเองต้องระวังไว้ด้วยแล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนล่ะครับที่คุณชาววอกปรารถนาและต้องการคำตอบก็คือ คุณอยากให้คนรักของคุณนั้นนะครับเป็นที่ปรึกษาชั้นดีเวลาคุณมีปัญหาอะไรที่มันไม่สบายอกสบายใจเนี่ยสามารถช่วยปลอบประโลมนะครับและทำให้ความคิดของคุณนั้น เป็นบวกมากยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าสามารถที่จะปรับจูนความคิดทำให้คุณเนี่ยมีอารมณ์เย็นขึ้นหรือมีความหนักแน่นมั่นคงมากยิ่งขึ้นและยิ่งอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ยิ่งมีความสุขมากยิ่งขึ้นรวมถึงควรจะมีความสุภาพอ่อนโยนมีความเที่ยงตรงรักความสงบรักความถูกต้อง และมีดนตรีและศิลปะในหัวใจอีกด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือควรจะต้องรักความสะอาดหมดจดรู้จักโอนอ่อนผ่อนตามมองการไกล และรู้จักปรับตัวเองเพื่อให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของดาวเด่นดาวเด่นสำหรับชาววอกก็คือเลข ห้า และเลขสี่
จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูดวงชาววอกช่วง สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง สิบแปด มีนาคม หกเก้า หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ